สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาอีกแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับนะฮะแตกต่างจากที่แล้วแล้วมานะฮะที่ผมจะนำรถมารีวิวนะครับนะฮะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในในกลุ่มของ พี พี วี นะที่เป็นตัว Toyota Fortuner นะครับแล้วก็ตัว Mu X นะครับในกลุ่มของดีเซลนั่นเลยนะครับมาวันนี้นะครับนะฮะมีอยู่หนึ่งคันนะฮะแล้วก็อีกหลายๆคันนะครับที่เข้ามาสำหรับเครื่องเบนซินนะที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับรถครอบครัวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda CR-V นะนะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับผมนะฮะฟังไม่ผิดนะฮะ อี เอส นะครับปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้นะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับ Position ของรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นย่อยที่มีอยู่ระหว่างตัว สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ สองจุดสี่ อี นะ สองจุดสี่ อี แล้วก็ สองจุดสี่ อี แอล นะครับอยู่ระหว่างนะพี่นะนะครับอยู่ระหว่างกลางนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นตัว Minor Change ด้วยสำหรับปี สองพันยี่สิบ นะครับนะตัวนี้ได้เป็นตัวขับสี่นะนะครับ All Wheel Drive นะครับผมนี่นะได้เป็นสีขาวด้วยนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น นะครับนะรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับนะฮะ รถสวยมากพี่คันนี้นะอย่าบอกว่ารถสวยมากเป็นตัวพิเศษที่ทำออกมานะครับ อี เอส นะนะครับนี่นะพี่ดูแม็กนะครับแม็กจะเป็นลายดอกไม้นะสวยเลยนะครับสิบแปด นิ้วนะครับยางปี ยี่สิบสาม นะครับใช้ได้ยาวเลยนะครับแล้วก็คันนี้ได้หลังคาสลูปด้วยนะครับหลังคาสลูปนะ นะสำหรับตัว อี เอส นะครับผมภายในตกแต่งลายไม้นะสวยเลยทีเดียวคันนี้ออกห้างอยู่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะฮะออกห้างอยู่ล้านห้าสองเก้านะครับพี่โดนขายอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาหายไปร่วมๆ เจ็ดแสน เลยพี่นะครับได้หน้าสวยๆอย่างนี้เลยนะนะครับโฉม minor change นะไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะนะครับแล้วก็ Daytime Running Light มีมาให้นะแล้วก็ตัวข้างล่างนะครับที่เป็นตัว Spotlight ก็เป็นตัว แอล อี ดี ด้วยนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ถือว่าสวยจัดเลยนะนะครับแล้วก็ได้ความเป็นรถบ้านนะครับรถครอบครัวนะฮะมือเดียวคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นห้าที่นั่งนะครับเป็นห้าที่นั่งภายในเบาะหนังห้าที่นั่งนะครับด้านหลังไว้เก็บสัมภาระนะครับอันนี้คือสภาพแรกเข้านะรถเข้าใหม่นะพี่นะรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ทำสียังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะครับแค่ล้างนะครับล้างดูดฝุ่นแค่นั้นเองนะครับนี่นะได้สภาพนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับทั้งภายนอกและภายในกัน มาต่อกันในส่วนของภายในนะครับคันนี้นะอย่างที่ผมบอกนะครับตกแต่งค่อนข้างสวยนะนะครับสีภายในจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตกแต่งนี่มีลายไม้เข้ามาตกแต่งด้วยนะนะครับเหมือนกับแบรนด์รถยุโรปนะนะครับเหมือนกับเบนซ์เลยพี่นะฮะสวยมากนะพี่นะนะครับแผงประตูด้านหน้านะครับนี่นะฝั่งคนขับนะครับมีปุ่มของตัว Memory Seat ให้สองจุดนะสองตำแหน่งนะครับแล้วก็แผงประตูด้านหน้าไม่มีช้ำเลยนะเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองพี่นะครับพี่ดูคุณภาพของตัววัสดุนะแล้วก็ ความสมบูรณ์นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับซีลกาวเต็มทั้งฝานะพี่นะนะครับจุดเชื่อมต่อสวยๆนะครับนี่กระจกเดิม Honda นะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะ ฟิล์มสีนี้จะดูออกแนวเป็น luxury หน่อยนะครับนะผมถ่ายในช่วงตอนเย็นนะพี่นะแสงมันกำลังได้พอดีเลยนะครับตรงนี้เป็น soft touch นะฮะมีย่นนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับกระจกก็ลงเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับพับกระจกไฟฟ้านะครับเนี่ยแล้วก็ปรับกระจกข้างนะ central lock มีมาให้นะนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับพี่ดูสภาพของตัวเบาะนะนะครับ สวยจริงๆคันนี้นะเดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนนะปึ๊บ อ่ะนะฮะ เบาะจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะนะครับคล้ายๆเบาะทรงสปอร์ตนะครับดูสวยเลยทีเดียวนะผมชอบมากนะสำหรับเบาะ CR-V รุ่นนี้ที่ออกมานะครับนะฮะเบาะปรับไฟฟ้านะครับเอ่อสิบทิศทางนะครับฝั่งนี้หก นะฮะหกเลื่อนหน้านะครับเลื่อนหลังนะฮะขึ้นลงนะครับนี่นะขึ้นลงนะนะครับปรับพนักพิงนะครับนะปรับพนักพิงแล้วก็ตรงนี้เหมือนด้านหลังนะพี่นะนะครับเหมือนด้านหลังนะนะครับเหมือนด้านหลัง นะนี่อีกสี่ทิศทางนะนะครับคือไว้ในกรณีที่เราขับรถนานๆนะครับเหมือนมีหมอนมาดันข้างหลังนะฮะอย่างนั้นเลยนะครับลดอาการเมื่อยล้านะพวงมาลัย multifunction นะครับนะเชื่อมต่อเอ่อทั้งในเรื่องของการโทรศัพท์นะครับแล้วก็ cruise control นะมีมาให้นะครับ Honda Lane Watch นะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยคันนี้มีให้ล้นๆเลยพี่นะครับ Lane Watch มีมาให้ Push Start นะครับ Parking Sensor นะครับมีมาให้นะครับ Traction Control มีมาให้แล้วนะนะครับตกแต่งลายไม้เข้ามาในเกือบทุกจุดเลยนะนะแซมเข้ามาดูสวยเลยนะครับคันนี้กล้องถอยจอ touch screen นะครับกล้องเป็นสามส่วนนะ ตัวจอภาพนะครับแบ่งเป็นสามส่วนนะครับแล้วก็ Wireless Charger นะครับมีมาให้นี่ตรงนี้นะนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตัว ยู เอส บี นะครับที่เชื่อมต่อเพิ่มเข้ามาอีกนะฮะเบรกโฮมีมาให้นะครับแล้วก็เบรกไฟฟ้านะครับนี่นะฮะในส่วนของ Econ Mode นะครับมีมาให้อยู่แล้วนะสำหรับตัว Honda นะนะครับ ที่ใส่ของกระจุกกระจิกนะครับนี่ตรงนี้นะครับถือว่าไม่ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะนะครับแล้วก็ที่วางของตรงนี้นะฮะแล้วก็ที่ใส่ของด้านในอีกนะครับถือว่าโอเคเลยนะด้านบนเป็นซันรูฟนะนะครับเอ่อคันนี้เป็นรถบ้านนะครับไม่มียันไม่มีขลานะสวยๆเลยพี่นะครับตรงนี้เป็นที่ใส่แว่นนะครับ แสงไฟจะเป็นออกเอ่อสี minimal minimal หน่อยนะนะครับสีขาวนะที่ใส่แว่นนะครับแล้วก็ ตรง ม่านบังแดดนะครับนะตรงนี้นะครับไม่มีไฟให้นะนะครับตรงนี้ไม่มีไฟให้นะครับปุ๊บอ่ะมีกระจกให้นะครับแต่ไม่มีไฟให้นะสภาพสวยเลยทีเดียวนะครับคันนี้กระจกรู้สึกตัวขอโทษทีตัวลำโพงนะจะมีแปดตำแหน่งพี่นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับนะคันนี้ได้กระจกมองหลังนะครับกระจกมองหลังที่เป็นตัวตัดแสงออโต้ด้วยนะ นะครับรถสวยมากพี่คันนี้นะฮะติดฟิล์มเรียบร้อยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทรถนะนะครับปุ่ม push start อยู่นี่ มาครับ อ่ะนะฮะ มาละ เอ่อลมออกมาค่อนข้างแรงเลยนะ ยังไม่ได้ปิดแอร์นะครับ เลขไมล์ที่ปรากฏนะครับ ตอนนี้ เก้าหมื่นหกพัน โลนะนะครับ เก้าหมื่นหกพัน โลนะครับนี่นะฮะ แล้วก็มีแจ้งเตือนเรื่องของ seat belt นะครับนะระบบต่างๆ สามารถเซตได้จากตรงนี้นะครับนะตรงพวงมาลัยเลยนะฮะทั้งในเรื่องของตัว cruise control นะครับ แล้วก็คันนี้กระจกตัวที่ปัดน้ำฝนนะ ปรับ auto ด้วยนะครับ นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกล้องถอยกันหน่อยนะครับเนี่ยกล้องถอยตัวนี้นะอย่างที่ผมบอกนะฮะมีเขาเรียกว่ามีสามตำแหน่งนะครับ นี่ตัวนี้นะฮะสามารถสามมุมมองนี่เป็นนะสามมุมมองตัวนี้มุมกว้างนะครับ มุมแคบแล้วก็มุมที่มองลงมานะครับนะฮะถือว่าค่อนข้างสะดวกแล้วก็จำเป็นด้วยนะสำหรับเวลาเราถอยรถนะครับ มุมนี้นะโดยเฉพาะมุมที่มองด้านล่างนะครับ มันจะมีอย่างเช่นตัวหมอนรองด้านหลังนะฮะไม่ให้ กันรถนะฮะไม่ให้ไปชนชนพวกกำแพงชนอะไรต่างๆนะครับนะฮะจะเป็นหมอนรองรองล้อนะฮะตรงเนี้ยเราสามารถมองเห็นได้นะครับ แล้วก็กรณีมีพวกกระถงกระถางเงี้ยครับนี่นะตรงเนี้ยจำเป็นเลยนะครับ เราจะเห็นได้นะครับว่าเราถอยสุดได้แค่ไหนนะครับ ตรงนี้ถือว่าจำเป็นเลยโอเคเลยนะครับกล้องถอยนะมีให้สามตัวนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับนะ นี่นะมีทั้งในเรื่องของตัว Navigator นะครับนะฮะ Audio นะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อในเรื่องของโทรศัพท์นะครับที่เชื่อมต่อ ตัวเขาเรียกว่า Apple CarPlay นะครับนะแล้วก็ Android Auto นะครับได้นะนะเป็นจอทัชด้วยนะนี่นะ ล้ำจริงๆพี่นะคันนี้นะครับนะรถสวยเลยดู map กันหน่อยนะฮะนี่นะ โอ้โหกราฟิกสวยนะพี่นะนะครับคันนี้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เมมเบอร์ได้นะครับนี่สวยจริงแล้วก็ระบบสั่งการเสียงของตัว Siri ได้ด้วยนะครับคันนี้นะฮะโอ้โหล้ำจริงๆพี่คันนี้นะครับได้ไปคือพี่ได้ตัวเทคโนโลยีไปด้วยนะครับแล้วก็แอร์แบ็กแปดใบนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะตัวนี้มีในเรื่องของการตรวจจับ ความเมื่อยล้านะของของคนขับด้วยนะนะครับมันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะในเบนซ์นะครับไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นหนึ่งในเบนซ์แหละเบนซ์เกือบทุกรุ่นเลยนะครับเบนซ์ทุกรุ่นเลยนะครับมันจะขึ้น ทางพี่ๆน่าจะเคยเห็นมันขึ้นรูปรูปถ้วยกาแฟเนาะนะครับถ้าหากเราขับแล้วก็มันจับอาการได้ว่าสมมุติเราขับแล้วมันมันกินซ้ายฟึดไปทางนี้นะครับเราหักพวงมาลัยไปทางซ้ายทางขวาฟึด นะฮะ มีอาการที่แบบ การไม่เหลือของคนน่ะนะครับมันก็จะขึ้นเตือนให้ คุณต้องจอดพักนะครับเพื่อจิบกาแฟหรืออะไรเงี้ยนะนะฮะนั่นคือตัวสัญลักษณ์ที่เขาแสดงออกมานะครับตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะนะครับมีเหมือนกันนะครับในในในส่วนของลูกกาแฟนะครับ อ่ะดูกล้อง LaneWatch หน่อยนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บนะกล้อง LaneWatch จะทำงานฝั่งทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับนี่จะมองทางด้านซ้ายนะผมเปิดประตูฝั่งนู้นอยู่นะครับมันก็เลยส่องตรงผนังนะครับนี่นะฮะอีกโดยจะแสดงสองส่วนนะพี่นะนะครับสองแบบนะก็คือเรากดนะมันก็จะแสดงนะครับกดปิดนะฮะ อย่างที่สองเรากดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับมันก็จะแสดงเหมือนกัน นะครับนี่นะนะถือว่าจำเป็นนะเดี๋ยวนี้นะครับนะฮะโอเคเลยมาต่อในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังเอ่ ตัว CR-V นะครับจะถือว่าเป็นรุ่นเดียวตอนนี้เลยนะที่สามารถเปิดประตูได้ เก้าสิบ องศาพี่นะผมตีว่า เก้าสิบ เลยนะนะครับจะได้นึกภาพออกนะครับนี่นะ เพื่อสะดวกแก่การขึ้นลงนะฮะแล้วก็นำพวกของใช้ของอะไรพวกเนี้ยนะฮะเข้าไปในรถได้นะครับเบาะ จริงๆตัวนี้ออกแบบมาเพื่ออเนกประสงค์เลยนะครับทำได้หลายอย่างนะครับพับเบาะได้นะบรรทุกคนก็ได้นะนะครับนะเบาะนั่งสบายมากพี่คันนี้นะครับเบาะ พี่ดูนะ โอ้โห นะมันไม่ถึงกับนุ่มนะครับมันไม่ถึงกับนุ่มนะที่แบบตัวจมลงไปขนาดนั้นนะฮะแต่มันจะ firm firm แน่นๆนะครับนะฮะมันไม่เหมือนกับเบาะโซฟานุ่มๆอย่างนั้นนะนะครับมันจะ firm firm แน่นๆนะครับแต่สะดวกสบายตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับด้านหลังมีแอร์ให้นะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อที่เป็นตัว สายชาร์จต่างๆนะครับนี่นะมีให้สองจุดนะครับด้านบนนะฮะ หลังคาสลูปนะครับนี่ตัวนี้นะฮะยาวมาถึงด้านหลังเลยนะแถวหลังเลยนะครับนะสวยจริงๆพี่คันนี้นะครับมีไฟให้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะปกติถ้าเป็นตัวเจ็ดที่นั่งจะมีแอร์อยู่ตรงนี้อีกอีกหนึ่งจุดนะนะครับแต่นี้มันเป็นห้าที่นั่งครับออกแบบมาเพื่อห้าที่นั่งนะครับด้านหลังจึงไม่มีแอร์นะครับมีตรงนี้แทนนะครับแผงประตูด้านหลังนะครับฝั่งขวานะมีลำโพงนะพี่นะนะครับลำโพง tweeter แล้วก็เราตัวลำโพงเสียงกลางตัวใหญ่นะครับแผงประตูด้านหลังสวยๆพี่นะซีลกาวเดินน้องฝานะครับนะจุดเชื่อมต่อต่างๆนะชัดเจนครับ นะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ยังอยู่กระจกเดิม Honda นะติดฟิล์มเรียบร้อยครับนะมาดูยางกันหน่อยครับยางเป็นของ Goodyear นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะ นี่นะใช้ได้ยาวพี่แล้วก็ เอ่อค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะ ไม่มีกินฟุตบาทมานะครับลายผมมองเป็นลายดอกไม้แล้วกันนะสวยดีนะครับแม็กสิบแปดนิ้วนะครับช่วงล่างสวยๆเดิมๆ firm ๆนะครับหลังคานี่ หน้าหลังคาสลูปนะกระจกนะครับนะฮะนี่ panoramic นะ นะด้านหลังหลังคานะครับไม่มีบุ๋มไม่มียิ้มนะแล้วก็มีตรงนี้นะมีสปอยเลอร์ให้ นะมีไฟเบรกดวงที่สามกระจกเดิมด้านหลังติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ เนี่ยไล่ฝ้าไม่มีขาดนะออกจะเป็นประหลอดหน่อยนะพี่นะนะครับออกเป็นประหลอดหน่อยนะครับฝาท้ายนะครับเป็น AWD นะครับ All Wheel Drive นะครับขับสี่ตลอดเวลานะพี่นะนะครับรถสวยดีคันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับด้านหลัง นะครับฝาท้ายมาดูฝาท้ายหน่อย ด้านหลังมีโครเมียมด้วยนะครับ ตรงตัวสัญลักษณ์ของตัว Honda นะครับนี่เปิดฝาท้ายมาแล้วนะนะครับตัวนี้เป็นสามารถเป็นตัว hand free ได้นะครับโดยไม่ต้อง แค่มีกุญแจแล้วก็ตัว kick sensor มานะครับสามารถเปิดฝาท้ายได้ นะจุดเชื่อมต่อด้านท้าย สวยๆเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะพี่นะนะครับกระบอกโช้คนะครับเป็นไฟฟ้านะครับดันได้สุดกระบอกนะครับทำงานปกตินะฮะโคมไฟสวยๆพี่ นี่นะเป็น แอล อี ดี หมดนะข้างหน้าก็เป็น แอล อี ดี ครับผมนะสวยนะลองนุ่งลองน้ำสวยๆนะครับสีเดิมนะผมเม็ดองเม็ดอาร์ยังอยู่นะครับ แล้วก็นี่นะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับ นะ ด้านล่างนะครับ นี่นะตรงจุดขึ้นลงของนะครับจุดพักของต่างๆนะครับนี่นะผมให้ไล่ดูไปเลยนะนะครับสวยนะครับ นะ ไม่มีช้ำนะนะสภาพถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับดูแลรักษาดีนะแล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่นะเอ่อตัว ยางอะไหล่นะครับเป็นล้อแม็กนะเป็นลายเดียวกันด้วยแล้วก็มีตัวซับเสียงนะที่เป็นผ้านะครับนี่ตัวแม่แรงนะครับแล้วก็ชุดเครื่องมือต่างๆที่ช่วยเหลือพื้นฐานนะครับเนี่ยมีมาให้นะฮะพร้อมเลยพี่คันนี้นะครับอยากจะบอกว่าคันนี้นะหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับเนี่ยเอ่อบอกได้เลยว่าการเก็บเสียงภายในของเขานะครับค่อนข้างจะเก็บเสียงได้ดีเลยเงียบเลยนะนะครับเงียบเลยจากด้านนอกนะครับเสียงเข้ามารบกวนน้อยมากนะครับถือว่าโอเคเลยสำหรับรถครอบครัวนะครับนะห้าที่นั่งนะนะครับสำหรับรถครอบครัวที่ไม่ใหญ่มากนะพี่นะนะครับพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนนะครับโอเคเลยคันนี้ผม confirm เลยว่าพี่คันนี้คือสุดแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปหารถใหญ่ๆแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเจ็ดที่นั่งนะครับด้านหลังก็เก็บของได้เยอะนะนี่นะฮะกระเป๋าเดินทางได้ประมาณสักสามใบใหญ่ๆเลยพี่นะครับกระเป๋าเดินทางต่างประเทศนะนะครับกระเป๋าเดินทางต่างประเทศนะนะครับเรื่องนี้นะฮะการออกแบบของเขาผมต้องชื่นชมนะของ Honda นะฮะออกแบบมาค่อนข้างสวยนะตัวนี้พอดึงแล้วเนี่ย เบาะมันจะพับได้นะฮะเบาะด้านหลังเป็นหกสิบ สี่สิบนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บนี่นะ มันเหมือนเป็นไฮดรอลิกเลยพี่นะแทนที่เราจะเดินอ้อมไปที่ประตูนะแล้วก็มากด พับเบาะนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือเอ่อสิ่งที่ Honda ออกแบบมานะครับอ่ะอีกทีหนึ่ง ฝั่งนี้น่าจะติดติดสายพี่นะติดสาย นะลงค่อยๆลงช้าๆนะนะครับสวยเลย นะครับการออกแบบนี่พี่ดูนะแฟลตเรียบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ผมชอบในการออกแบบของ Honda นะนะครับพี่ดูนะมองขึ้นไปเห็นหลังคาสลูปนะครับ panoramic นะฮะ สวยๆเลยนะสายแคมปิ้งนะครับผมว่าความยาวจากตรงเนี้ยด้านท้ายนะครับจนถึงตรงนู้นอ่ะนะครับน่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะนะครับผมว่าหนึ่งร้อยห้าสิบดีนอนแล้วขาไม่โผล่แน่นอน นะขาไม่โผล่แน่นอนสำหรับสายแคมปิ้งนะครับด้านหลังนะครับฝาท้ายสวยๆนะครับนี่ไม่มีช้ำนะ นะฮะ รถสวยจริงพี่คันนี้นะครับใครมองหาอยู่นะผมว่า คันนี้แหละนะครับคุ้มค่าที่สุดแล้วสำหรับตัว Honda CR-V นะครับเนี่ยผมยังแอบชอบแอบเชียร์เลยพี่นะฮะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับลองดู Honda CR-V ซี เอส นะก็ อี เอส นะพี่นะ CR-V อี เอส สองจุดสี่ นะครับขับสี่นะ All Wheel Drive ครับ นะฮะคันนี้นะ โอ้โหพี่ดูนะ มันได้อารมณ์อะนะฮะได้อารมณ์รถครอบครัวได้อารมณ์ ในการออกไปพักผ่อนท่องเที่ยวแคมปิ้งนะฮะ เนี่ยพี่ดูแผงประตูด้านหน้านะครับนะ ไม่มีช้ำนะนะครับไม่มีช้ำ นะรถสวยจริงคันนี้ นะฮะ เม็ดงเม็ดอาร์คสวยๆจุดเชื่อมต่อสวยๆนะนะครับยางกันเสียงแน่นๆนะครับคันนี้นี่นะเครื่อง เค ยี่สิบสี่ นะพี่นะคันนี้ สองจุดสี่ ลิตรนะ นะครับเครื่อง เค ยี่สิบสี่ รถบ้านมือเดียวนะสวยๆเลยนะเบาะทางด้าน ข้างคนขับนะปรับหกทิศทางครับ นะฮะโอ้โหพี่ดูนะความสภาพของตัวเบาะ นะครับแล้วก็ลายไม้ลายไม้นะครับนะข้างบนเป็น soft touch นะนะครับข้างบนเป็น soft touch นะฮะ สวยดี นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ห้องเครื่องนะครับนะฮะผมให้ดูข้างๆก่อนนะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับเข้ามาสภาพนี้จริงๆเนี่ยเข้ามาสภาพนี้เลยพี่ นะฮะโอ้โหนะใครหาอยู่รีบเลยนะพี่นะนะครับรีบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องครับ มาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับคันนี้นะผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดไฟอยู่นะครับ นะฮะไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นแบบ sequential นะนะครับเนี่ยเป็นไฟไล่ไปนะฮะไล่ออกไปนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับรวมถึงด้านล่างด้วยที่เป็นตัวสปอตไลท์นะนะครับ Daytime Running Light มีมาให้พี่นะครับรถสวยมากคันนี้สำหรับตัว CR-V นะครับคุ้มค่าสุดๆนะได้เป็นสีขาวด้วยนะฮะคันนี้ครับเอ่อตัวคานหน้าคันบนหม้อน้ำนะสภาพเดิมๆพี่นะครับ mark สีนะจากลงเอ่อจากจากศูนย์นะครับยังอยู่เลยนะครับคันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับนะเครื่องเป็นตัว เค ยี่สิบสี่ นะครับนะฮะขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะสำหรับตัว Honda นะครับ เค ยี่สิบสี่ บล็อกนี้นะนะครับเอ่อทนนะครับแรงนะครับเอาอยู่แน่นอนพี่สำหรับ สองจุดสี่ ลิตรนะครับคันนี้นะนะครับพี่ดูนะสภาพห้องเครื่องนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะนะครับผมต้องบอกว่าคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับนะเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดอย่างจริงจังนะครับแค่ล้างอ่าล้างแล้วก็ถ่ายรูปเข้ามาแค่นั้นเองนะครับตรงนี้เป็น เบรก เอ บี เอส นะครับปั๊มเบรกนะครับน้ำมันเบรกนะครับยางแท่นเครื่องนะฮะนี่นี่คือเสียงเครื่องนะนะครับเงียบๆเลยพี่นะ สองจุดสี่ ลิตรนะครับรถสวยจริงๆนะครับน็อตด้านหน้านะครับไม่มีขยับนะ เนี่ยน็อตฝากระโปรงนะนะครับรูกลมเม็ดอาร์คต่างๆสวยๆนะฮะเอ่อยางไม่ใช่ยาง ฉนวนกันความร้อนนะครับแน่นๆนะไม่ตกท้องช้างนะด้านบนนะสวยๆพี่นะครับรูกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับมาฝั่งนี้นะนะครับน็อตไม่มีขยับครับ นะฮะเบ้าโช้คเดิมๆนะเอ่อตรงนี้นะซีลทางมะพร้าวนะนะครับยังสวยเลยพี่นะอย่างสวยเลยนะ นะครับสวยมากแบตเตอรี่นะครับเอ่อกรองอากาศนะครับแผงฟิวส์ นะครับแผงฟิวส์รีเลย์ต่างๆนะครับสภาพเครื่องอยู่ในสภาพนี้เลยพี่นะเกียร์อยู่ฝั่งนู้นนะ นะครับคันนี้นะพร้อมจริงพี่รถสวยมากนะครับ นะฮะโอเคเดี๋ยวไปสรุปกันครับ ครับสำหรับตัว Honda CR-V นะครับรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับถึงแม้คันนี้จะเป็นห้าที่นั่งก็ตามนะนะครับ CR-V สองจุดสี่ อี เอส นะครับถือว่าเป็นรุ่นพิเศษรุ่นหนึ่งนะครับที่ขั้นกลางระหว่างตัว E แล้วก็ตัว อี แอล นะนะครับคันนี้ได้เป็นตัว สองจุดสี่ แล้วก็ขับ สี่ ด้วยนะครับ All Wheel Drive นะครับขับ สี่ ตลอดเวลานะนะครับล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับลายดอกไม้เลยพี่นะตัว Minor Change นะครับสวยๆนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าสวยมากนะครับได้สีขาวด้วยนะครับกระจกเดิม Honda นะครับติดฟิล์มทุกบานแล้วนะฮะสวยๆเลยพี่ฟิล์มไม่มีลอกนะนะครับได้เป็นหลังคาสลูปนะครับนะระบบความปลอดภัยมีให้เต็มลำเลยสำหรับคันนี้นะครับนะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ ที่ไม่ใหญ่มากนะครับที่ไม่ใช่เจ็ดที่นั่งนะนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยพี่นะคุ้มค่าสุดๆเลยนะออกห้างอยู่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะนะครับผ่อนอยู่ประมาณคันนี้นะนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับเริ่มต้นนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับแล้วก็มีเงินดาวเยอะๆนะนะครับวางดาวเยอะๆพี่ดอกเบี้ยถูกลงไปอีกนะนะครับผมมีถึง สองจุดห้าเก้า สองจุดสี่เก้า และถูกสุดที่ สองจุดสามเก้า พี่นะครับมีที่ไหนให้เยอะกว่านี้ไหมนะฮะที่นี่คือสุดแล้วนะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับนะฮะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทนะนะมีสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะครับสามารถรอผลอนุมัติได้ภายในสองชั่วโมงเลยนะครับต่างจังหวัดนะครับรับเงื่อนไขเดียวกับที่ที่นี่เลยที่กรุงเทพนะครับอาชีพอื่นนะฮะเกษตรกรนะครับ ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับอาชีพอิสระนะฮะแล้วก็เกี่ยวกับการค้าขายต่างๆนะนะครับขอคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับนะเบอร์โทรผมด้านล่างนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะครับบีมนะแล้วก็ในช่องทางของ ไลน์ แอดนะครับมี A น้อยๆนำหน้านะ L E N G สี่สองสามครับเล้งสี่สองสามนะฮะแรกจะชื่อเล้งบีมขายรถนะครับแอดเข้ามาได้เลยนะครับแคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้านะครับเห็นว่า สวยนะครับแล้วก็ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับสามารถโอนจองได้ที่บัญชีที่ผมขึ้นในนี้นะบัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับเจ้าของบริษัทเพชรยนต์นะนะครับแล้วเจ้าของจะเช็คยอดบัญชีด้วยเช็คยอดโอนจองนะด้วยตัวเองครับผมนะฮะเช็คยอดด้วยตัวเองเลยนะฮะไม่ใช่บัญชีม้าไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะครับบัญชีเจ้าของเลยพี่นะครับโอเคนะ นอกจากนี้นะครับ ท้ายคลิปนะนะฮะผมมีเข้ามาอยู่หนึ่งคันนะครับคันนี้ ปี สองพันสิบหก นะ สองจุดศูนย์ อี ครับ สองจุดศูนย์ อี เป็น ซี อาร์ วี นะฮะรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สองจุดศูนย์ อี คันนี้ห้าที่นั่งนะนะครับปี สิบหก ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไม่ได้ทำอะไรพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะนะครับเพิ่งเข้ามานะคันนี้สวยๆเลยนะครับสวยมากพี่คันนี้นะใครหาอยู่นะครับสำหรับปี สิบหก นะ มันจะเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะเป็นโฉมนะนะครับโฉมสุดท้ายแล้วนะตัวนี้นะ สิบหกจุดสิบเจ็ด นะ นะครับ นี่นะแต่เป็น โฟร์ wheel นะพี่นะคันนี้เป็น โฟร์ wheel นะนะครับนี่นะ โฟร์ wheel นะผม สองจุดศูนย์ แต่เป็น โฟร์ wheel นะรถสวยมากนะครับสภาพนี้เลยพี่นะครับอันนี้คือสภาพแรกเข้าเลยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับในช่องนี้นะนะครับช่องผมบีมรถครอบครัวครับนะผมบีมครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับนะยินดี ให้คำปรึกษาทุกท่านนะนะครับหากหากสนใจนะครับผมนะก็ทักทายเข้ามาได้นะนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าสนใจเรื่องรถจริงๆนะเน้นโทรนะพี่นะนะครับเน้นในเรื่องของการโทรดีกว่านะครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ